ทุกอย่างมันดีมันง่ายแล้วก็คือเจ็บน้อยมากก็นะคือ,คอแค่ธัญพรเกตแมนนะคะอายุ34ปีนะคะประกอบอาชีพเป็น IT Manager คะ่ะอาศัยอยู่<อ>ที่สิงคโประคะ์ค<อ>่ะก็บินมาจากสิงคโปร์นะคะก็ตั้งใจมาทำเน่าก,กับอาจารย์พีระเลยคะ่ะ<อ>วันนี้ก็คือมานาติดตามอาการคะ่ะหลังจากทำครบหเดือนค่ะแพลก็ออกมาสวยทุกอย่างก็คือดีค่ะดีหมดเลย หาข้อมูลเองจากในอินเทอร์เน็ตก่อนที่จะมาทําค่ะก็คือเซิร์ชไปเรื่อยๆแล้วก็เจอคุณหมอพีราแล้วก่อนมาก็คือเจอรีวิวของคุณอุ้มลักขณาด้วยก็เลยยิ่งทําให้แบบมั่นใจเพราะเจอรีวิวจากหลายๆคนนะคะก็เลยรู้สึกว่าอยากมาทํากับอาจารย์หมอค่ะคือใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะตั้งแต่วันแรกที่ออกจากห้องผ่าตัดปุ๊บก็คือลุกไปเข้าห้องน้ําเองเลยแล้วก็ทานอาหารได้ปกติเลยค่ะ ก็ไม่ต้องรังเลเลยค่ะคือมันทุกอย่างมันดีมันง่ายแล้วก็คือเจ็บน้อยมากคือแค่รู้สึกเจ็บตอนที่ตื่นขึ้นมาตอนแรกเฉยๆแล้วก็หลังจากนั้นก็คือไม่เจ็บไม่อะไรเลยทุกอย่างก็คือปกติใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะไม่ต้องรังเลเลยถ้าอยากสวยก็มาเลยค่ะความสวยไม่ต้องรอค่ะ